สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ความเคลื่อนไหว ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านยูเครนกับรัสเซียนะครับ จากก่อนหน้านี้กระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรนั้นได้ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าเวลานี้กองทัพของรัสเซียนั้นได้พยายามที่จะเคลื่อนทัพตีโอบเข้ามาใกล้กับกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนมากยิ่งขึ้นนะครับล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ ผู้นำของยูเครนประกาศเตือนกองกำลังของรัสเซียว่าจะต้องเผชิญกับการสู้จนตัวตายหากว่ารัสเซียนั้นพยายามบุกเข้ามายึดครองกรุงเคียฟเมืองหลวงของประเทศท่ามกลางเสียงไซเรนเตือนเหตุโจมตีที่ยังคงดังสนั่นไปทั่วทั้งเมืองในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ ที่ 13 มีนาคม 2565 เซเลนสกี้ระบุบอกว่าหากรัสเซียตัดสินใจที่จะทิ้งระเบิดปูพรมเพื่อหวังจะลบประวัติศาสตร์ของดินแดนแห่งนี้และก็ทำลายชาวยูเครนทั้งหมดรัสเซียนั้นจะต้องบุกเข้ามายังกรุงเคียฟแน่นอนซึ่งถ้านั่นคือเป้าหมายของรัสเซียก็คงต้องปล่อยให้พวกเขาเข้ามาแต่จำไว้ว่าพวกเขาจะต้องเอาชีวิตรอดในดินแดนแห่งนี้ด้วยตัวเองเพราะชาวยูเครนนั้นก็จะสู้จนตัวตายเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เซเลนสกี้ยังคงปรากฏตัวเองผ่านออนไลน์อย่างต่อเนื่องเพื่อยืนยันว่าเขายังอยู่ในกรุงเคียฟโดยระบุว่าเมืองเล็กๆหลายเมืองของยูเครนได้ถูกทำลายลงแล้วนับตั้งแต่รัสเซียบุกเข้ามาตลอด3สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนับเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดในยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2โดยการบุกโจมตีของรัสเซียส่งผลให้ประชาชนหลายพันคนนั้นต้องติดอยู่ตามเมืองต่างๆท่ามกลางสงครามและก็มีชาวยูเครนมากกว่า 2,500,000 คนที่ต้องอพยพหนีภัยสงครามไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ในขณะที่หน่วยสืบราชการลับของยูเครนยังระบุด้วยว่าเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2565 นั้นเนี่ยครับ กองกำลังของรัสเซียเพิ่งจะสังหารพลเรือนยูเครนไป 7 คนมีทั้งผู้หญิงและก็เด็กด้วยในขณะที่พวกเขานั้นพยายามที่จะอพยพหลบหนีการสู้รบออกจากกรุงเคียฟอย่างไรก็ตามเนี่ยสื่อมวลชนอย่างสำนักข่าวรอยเตอร์ยังไม่สามารถยืนยันข่าวนี้ได้ชัดเจนนะครับและก็ยังไม่มีการแสดงความเห็นในเรื่องนี้จากทางฝ่ายรัสเซียแต่อย่างใด โดยการเปิดเผยล่าสุดของทางด้านเซเลนสกี้ระบุว่ายูเครนได้สูญเสียทหารไปแล้วเนี่ยกว่า 1,300 นายจากการสู้รบครั้งนี้พร้อมยังเรียกร้องให้ชาติตะวันตกนั้นเข้ามาผลักดันการเจรจาสันติภาพในครั้งนี้ให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับโดยทางด้านเซเลนสกี้นั้นก็บอกนะครับว่าเวลานี้เนี่ยครับสิ่งที่พวกเขาต้องการนั้นก็คือว่าการเจรจาสันติภาพที่จะเกิดขึ้นครั้งต่อไปนั้นเขาขอให้นายกรัฐมนตรีนาฟตาลีเบนเนตซึ่งเป็นผู้นำอิสราเอลนั้นทำหน้าที่เป็นคนกลางและก็เสนอการเจรจาที่เมืองเยรูซาเล็มของประเทศอิสราเอลนะครับโดยทางด้านเซเลนสกี้นั้นก็บอกว่าตัวเองนั้นก็อยากจะพบหารือโดยตรงกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับในขณะที่ความเคลื่อนไหวของเซอร์เกลลารอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็บอกว่า รัฐบาล รัสเซียนั้นไม่ได้ปิดกั้นโอกาสและก็ความเป็นไปได้ในการเจรจาโดยตรงระหว่างทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับทางด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน ตราบใดก็ตามเนี่ยบอกว่าการพบหารือนั้นจะต้องไม่ใช่แค่การไปนั่งคุยกันผิวเผินเท่านั้นแต่มันจะต้องลงรายละเอียดในเงื่อนไขเชิงลึกเท่านั้นนะครับซึ่งจะนำมาถึงเรื่องของการหยุดยิงได้ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันจะเป็นจริงได้มากน้อยขนาดไหนที่ผู้นำทั้งสองนั้นจะเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้งในครั้งนี้ครับ